สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกชุดเอกสารที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ารู้จักดีอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะลองมองมันในมุมที่เอ่อเหมือนกับการส่องกล้องจุลทรรศน์ทางประวัติศาสตร์กัน
ค่ะ
เอกสารชุดนั้นก็คือพันธสัญญาใหม่ หรือ New Testament
อืม
ภารกิจของเราวันนี้ชัดเจนมากครับ คือเราจะถอดแว่นแห่งศรัทธาออกชั่วคราว แล้วก็ใส่แว่นของนักประวัติศาสตร์เพื่อตรวจสอบเอกสารโบราณชุดนี้กัน
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแขนงมาก มีตั้งแต่หนังสือวิชาการหนักๆเลย การวิเคราะห์ตัวบทแบบเชิงลึก ไปจนถึงบทความ แล้วก็กระทู้ถกเถียงของนักวิชาการในยุคปัจจุบัน ซึ่งทำให้เราเห็นภาพที่รอบด้านมากๆค่ะ
ครับ เราจะพยายามตอบคำถามใหญ่ ๆ สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยคือ เราจะแน่ใจได้แค่ไหนว่าสำเนาที่เราอ่านกันทุกวันนี้ มันเหมือนกับต้นฉบับที่เขียนขึ้นเมื่อ สองพัน ปีก่อน
ค่ะ
ข้อ สอง ใครกันแน่ที่เป็นคนเขียน แล้วเรื่องราวในนั้นมันน่าเชื่อถือแค่ไหนเมื่อเทียบกับหลักฐานอื่นๆนอกคัมภีร์ และข้อสุดท้าย ตัวเอกสารเองนะมันบอกว่าตัวมันเป็นอะไรกันแน่
การวิเคราะห์แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่นักโบราณคดีเจอจารึกโบราณ หรือนักประวัติศาสตร์ได้เอกสารเก่ามาสักชิ้นเลยค่ะ เราจะสืบหามันจากหลักฐานที่มีอยู่ตรงหน้า โดยพักเรื่องความเชื่อส่วนตัวเอาไว้ก่อน แล้วมาดูกันว่าตัวเอกสารมันบอกอะไรเราบ้าง
เยี่ยมเลยครับ งั้นมาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย เรื่องความสมบูรณ์ของตัวบท ผมขอเปิดด้วยข้อเท็จจริงที่เอ่อทำมาผมอึ้งไปเลยตอนที่อ่านเจอในแหล่งข้อมูล
ค่ะ
คือเราไม่มีต้นฉบับดั้งเดิมที่เขียนด้วยลายมือของผู้เขียนจริง ๆ หรือที่เรียกว่า autographs ของพันธสัญญาใหม่เหลืออยู่เลยแม้แต่ชิ้นเดียวครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติสำหรับเอกสารโบราณเกือบทั้งหมดเลย
อ๋อเหรอครับ
เหตุผลหลักก็คือ วัสดุที่ใช้เขียนในสมัยนั้น อย่างกระดาษปาปิรุส มันเปราะบางและก็เสื่อมสภาพเร็วมาก ไม่ต่างจากกระดาษที่เราใช้กันทุกวันนี้เท่าไหร่ แถมภาษาที่ใช้ก็ไม่ใช่ภาษากรีกชั้นสูงแบบที่นักปราชญ์เขาใช้กันนะคะ แต่เป็นภาษากรีกแบบบ้านๆที่เรียกว่าคอยเน เป็นภาษาพูดของคนทั่วไปในจักรวรรดิโรมันยุคนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ถ้าเราไม่มีต้นฉบับเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า ไอ้สำเนาเป็นพันๆฉบับที่เรามีอยู่ มันไม่ได้เพี้ยนไปจากต้นฉบับดั้งเดิมหมดแล้ว มันฟังดูเหมือนเกมกระซิบที่เล่นต่อๆกันมาเป็นร้อยๆ ปีเลยนะครับ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และนี่คือจุดที่พันธสัญญาใหม่โดดเด่นขึ้นมาอย่างน่าประหลาด คือสิ่งที่เราไม่มีในแง่ของคุณภาพ หรือก็คือต้นฉบับนะคะ เรามีทดแทนในแง่ของปริมาณ เรามีสำเนาหรือ manuscripts จำนวนมหาศาล ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ลองเปรียบเทียบกับเอกสารโบราณชิ้นอื่นที่ได้รับการยอมรับในทางประวัติศาสตร์ดู มหากาพย์อีเลียดของโฮเมอร์ เรามีสำเนาอยู่ประมาณ หกร้อยสี่สิบสาม ฉบับ
ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ
เยอะค่ะ แต่สำหรับพันธสัญญาใหม่ เรามีสำเนาเฉพาะที่เป็นภาษากรีกมากกว่า ห้าพัน สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ฉบับ
โห
ยังไม่นับฉบับแปลเป็นภาษาอื่น ๆ อีกเป็นหมื่น ๆ ฉบับเลยนะคะ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ งานเขียนของทาซิตัส นักประวัติศาสตร์โรมันคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งของโลก เรารู้เรื่องราวของจักรพรรดิอย่างทิเบเรียส หรือนีโรส่วนใหญ่ก็จากเขา งานของเขาทั้งหมดที่เรามีอยู่ มาจากสำเนาในยุคกลางเพียงฉบับเดียวเท่านั้นค่ะ
โห เดี๋ยวนะครับ แค่ฉบับเดียวเองเหรอครับ
ฉบับเดียวค่ะ
แต่นักประวัติศาสตร์ทั่วโลกอ้างอิงงานของเขาเป็นเรื่องปกติ แบบนี้แปลว่ามาตรฐานความน่าเชื่อถือที่เราใช้กับเอกสารโบราณทั่วไป เมื่อเทียบกับที่เราใช้กับพันธสัญญาใหม่ มันต่างกันคนละเรื่องเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ ในเชิงบรรณานุกรม ถ้าเรายอมรับความน่าเชื่อถือของงานเขียนโบราณอื่น ๆ พันธสัญญาใหม่ก็อยู่ในจุดที่น่าเชื่อถือกว่าอย่างเทียบไม่ติดเลย แต่แน่นอนคำถามต่อมาก็คือ
มีสำเนาเยอะก็หมายความว่ามีโอกาสเกิดความผิดพลาดในการคัดลอกเยอะตามไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลระบุว่าตัวบทที่เรามีอยู่มีความถูกต้องประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มันต่างกันนี่แหละค่ะที่น่าสนใจมาก มันแบ่งได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ คือความผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจ กับการเปลี่ยนแปลงโดยตั้งใจ ความผิดพลาดแบบไม่ตั้งใจก็มีหลายแบบ เช่น dictography คือการเผลอเขียนคำซ้ำ หรือ itacism คือการสะกดผิด เพราะตัวอักษรบางตัวในภาษากรีกมันออกเสียงคล้ายกันมาก
แล้วก็มีแบบที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยอย่าง Homothulution ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Homothulutia นี้อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนเวลาเราคัดลอกประโยคว่า เขาไปดูหนังที่โรงหนัง แล้วตาเราอาจจะลาย กระโดดจากคำว่าหนังตัวแรก ไปยังคำว่าหนังตัวที่สอง แล้วคัดลอกต่อไปจากตรงนั้นเลย
อ๋อ
ผลก็คือข้อความที่โรงตรงกลางมันหายไปเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ ในการคัดลอกด้วยมือค่ะ
โอเคครับ พวกความผิดพลาดแบบไม่ตั้งใจนี้พอเข้าใจได้ แต่ที่ผมว่าน่าสนใจจริง ๆ คือการเปลี่ยนแปลงโดยตั้งใจนี่แหละครับ
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากค่ะ เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าอาลักหรือ scribes ในยุคแรก ๆ เขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่เครื่องถ่ายเอกสาร
ครับ
บางครั้งเขาก็ทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการไปด้วย แหล่งข้อมูลบอกว่าส่วนใหญ่แล้วการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ทำด้วยเจตนาดีค่ะ
แต่คำว่าเจตนาดีในที่นี้มันฟังดูอันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะมันหมายความว่าคนคัดลอกกำลังใส่ความคิดของตัวเองลงไปในเอกสารศักดิ์สิทธิ์ แบบนี้มันจะต่างอะไรกับการบิดเบือนที่นักวิชาการอย่างบาร์ตเออร์แมนพูดถึงล่ะครับ
นั่นคือหัวใจของข้อถกเถียงเลยค่ะ เจตนาดีของคนยุคนั้นมีหลายรูปแบบ เช่น ปรับแก้ไวยากรณ์ให้มันสละสลวยขึ้น หรือพยายามทำให้เรื่องราวในพระวรสารที่เล่าเหตุการณ์เดียวกันให้มีความสอดคล้องกันมากขึ้น ที่เรียกว่า harmonization
อ๋อ
เช่น ปรับแก้คำอธิษฐานของพระเยซูในมัทธิวกับลูกาให้เหมือนกันเป๊ะๆหรือแม้กระทั่งการปรับแก้ข้อความที่เขารู้สึกว่าอาจจะถูกตีความผิดไปในทางที่ไม่ดีต่อหลักคำสอนได้ มันคือการปะทะกันระหว่างมุมมองที่ว่านี่คือการแก้ไขเพื่อความชัดเจน กับการบิดเบือนเพื่อเหตุผลทางเทววิทยาค่ะ
พอเราเห็นว่าตัวบทมันมีความน่าเชื่อถือในระดับที่น่าทึ่งแล้ว คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วใครกันล่ะ ที่เป็นคนเขียนข้อความพวกนี้ขึ้นมา เพราะเอาจริงๆ สำเนาที่สมบูรณ์ของเรื่องที่แต่งขึ้น ก็ยังเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ มาถึงคำถามที่ สอง กัน ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจมากคือ พระวรสารทั้ง สี่ เล่มที่เราคุ้นชื่อกันดี ไม่ว่าจะเป็นมัทธิว มาระโก ลูกา หรือยอห์น จริง ๆ แล้วเป็นเอกสารที่ไม่ระบุชื่อผู้เขียนนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ชื่อที่เราเห็นกันทุกวันนี้เป็นการใส่เข้าไปในภายหลังตามธรรมเนียมของคริสตจักร เช่น พระวรสารตามคำบอกเล่าของมัทธิว
แล้วธรรมเนียมพวกนี้มาจากไหนครับ มีหลักฐานอะไรมารองรับบ้าง
ก็มาจากทั้งหลักฐานภายใน คือคำใบ้ต่างๆ ในตัวบทเอง แล้วก็หลักฐานภายนอก ซึ่งก็คือบันทึกของผู้นำคริสตจักรในยุคแรก ๆ ที่อยู่ใกล้ชิดกับเหล่าอัครสาวกมากที่สุด อย่างเช่นปาปิยัส ที่เขียนไว้ในช่วงต้นศตวรรษที่สองว่า มาระโกนั้นได้เขียนพระวรสารขึ้น ตามคำบอกเล่าของเปโตรอย่างละเอียดเลยค่ะ
แต่ก็มีข้อโต้แย้งที่แข็งแรงมากจากฝั่งนักวิชาการสมัยใหม่ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการรู้หนังสือ
อืม
คืออัครสาวกบางคน อย่างเปโตรกับยอห์นเนี่ย เป็นแค่ชาวประมงจากกาลิลีนะครับ พวกเขาจะสามารถเขียนเอกสารภาษากรีกที่ซับซ้อนและมีโครงสร้างวรรณกรรมสวยงามขนาดนี้ได้ยังไง
เป็นข้อโต้แย้งที่สมเหตุสมผลมากค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ให้คำอธิบายที่เป็นไปได้ไว้หลายทาง หนึ่งคือไม่ใช่ว่าอัครสาวกทุกคนจะเป็นชาวประมง อย่างมัทธิวก็เป็นคนเก็บภาษี ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องอ่านออกเขียนได้ และคุ้นเคยกับการทำเอกสารอย่างดี
ครับ
สอง คือ วัฒนธรรมการใช้เลขานุการ หรือ amanuensis ในการเขียนตามคำบอกเป็นเรื่องปกติมาก ๆ ในโลกยุคโบราณ แม้แต่เปาโลเองในจดหมายของเขาก็ยังระบุชื่อคนที่ช่วยเขาเขียนเลยค่ะ
และประเด็นเรื่องเลขานุการนี้มันมันซับซ้อนไหมครับ คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าส่วนไหนเป็นคำพูดของเปาโลจริง ๆ และส่วนไหนเป็นสำนวนหรือการขยายความของเลขานุการ
อ๋อ เป็นประเด็นที่นักวิชาการถกเถียงกันอย่างละเอียดเลยค่ะ บางครั้งพวกเขาจะวิเคราะห์สไตล์การเขียนและคำศัพท์เพื่อดูว่าส่วนไหนมีสำเนียงของเปาโล และส่วนไหนอาจจะเป็นสำนวนของเลขานุการ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่ากระบวนการเขียนในสมัยนั้นมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดมาก
โอเค แล้วถ้าเรามองออกไปนอกตัวบทล่ะครับ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับศาสนา มายืนยันเรื่องราวนี้บ้างไหม
มีค่ะ และนี่เป็นจุดที่สำคัญมากในการประเมินความน่าเชื่อถือทางประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์โรมันอย่างทัสซิทัส เขียนบันทึกไว้ชัดเจนเลยว่าบุคคลที่ชื่อคริสต์หรือคริสตัส ถูกประหารชีวิตในสมัยของผู้ว่าการปอนติอุสปิลาต
อืม
และมีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าคริสเตียน ซึ่งเป็นผู้ติดตามของเขาอยู่ในกรุงโรมเป็นจำนวนมาก ในช่วงปีคศหกสิบสี่ นอกจากนี้ก็ยังมีโยเซฟุส นักประวัติศาสตร์ ชาวยิว ที่เขียนถึงพระเยซูและยอห์นผู้ให้บัพติศมาด้วย หลักฐานเหล่านี้ยืนยันว่าบุคคลเหล่านี้มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ตัวละครในนิยายค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นคนที่อ่านอย่างละเอียดก็จะเจอจุดที่เอ่อดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองภายในตัวบทอยู่ดีนะครับ เช่น เรื่องเล่าเหตุการณ์เดียวกันแต่รายละเอียดไม่ตรงกันเป๊ะๆ เรื่องพวกนี้เราจะอธิบายยังไงครับ
ประเด็นที่สนุกมากค่ะ เพราะมันบังคับให้เราต้องอ่านอย่างนักสืบ
ครับ
แหล่งข้อมูลยกตัวอย่างที่คลาสสิกมา สองสาม เรื่อง เรื่องแรกคือ เวลาที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน พระวารสารยอห์นระบุเวลาต่างจากอีกสามเล่ม ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นข้อขัดแย้งที่ชัดเจน แต่คำอธิบายหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือการใช้ระบบนับเวลาคนละแบบ
มันต่างกันยังไงครับ ระบบโรมันกับระบบยิว
พูดง่ายๆ คือ ระบบโรมันจะเริ่มนับวันใหม่ตอนเที่ยงคืนเหมือนเราทุกวันนี้ แต่ระบบของยิวจะเริ่มนับวันใหม่ตอนพระอาทิตย์ตกค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นคำว่าชั่วโมงที่ สาม หรือชั่วโมงที่ หก อาจจะหมายถึงคนละช่วงเวลาของวันได้เลย ขึ้นอยู่กับว่าผู้เขียนใช้ระบบไหนในการอ้างอิง ซึ่งความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละ ที่ทำให้นักประวัติศาสตร์ต้องทำงานหนักขึ้น
น่าสนใจมากครับ แล้วเรื่องจำนวนทูตสวรรค์ที่อุโมงค์ฝังศพที่บางเล่มบอกหนึ่งองค์ บางเล่มบอกสององค์ล่ะครับ อันนี้ดูจะอธิบายยากกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการเลือกเล่า แหล่งข้อมูลชี้ว่า การที่ผู้เขียนคนหนึ่งบอกว่าเห็นทูตสวรรค์หนึ่งองค์ มันไม่ได้ขัดแย้งกับการที่อีกคนบอกว่าเห็นสององค์นะคะ
อืม
การบอกว่ามีหนึ่งไม่ได้เป็นการปฏิเสธว่าอาจจะมีสอง เขาอาจจะแค่เลือกโฟกัสไปที่ทูตสวรรค์องค์ที่พูดกับพวกเขาเท่านั้น ซึ่งเราต้องไม่ลืมว่าเอกสารเหล่านี้ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นในฐานะรายงานของตำรวจ ที่ต้องเก็บทุกรายละเอียด แต่มันคือคำให้การของพยานที่เล่าเรื่องจากมุมมองของตัวเอง
ครับ
และที่สำคัญมันถูกเขียนขึ้นโดยชาวยิว ภายใต้การปกครองของโรมัน เราจะเห็นการใช้คำเปรียบเทียบทางการทหารอยู่ตลอด ซึ่งมันสะท้อนความตึงเครียดของสังคมในยุคนั้นได้อย่างชัดเจนมาก
เข้าใจแล้วครับ คือมันมีทั้งมิติทางประวัติศาสตร์ สังคมและการเมืองแฝงอยู่ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าทางศาสนาลอยๆ ซึ่งนั่นก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายพอดีเลยครับ พอเราเห็นว่าตัวบทมันแข็งแรง มีผู้เขียนที่เป็นไปได้ และอิงอยู่กับประวัติศาสตร์ในระดับหนึ่ง แต่เนื้อหาส่วนใหญ่ก็ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์ คำถามก็คือ แล้วตัวผู้เขียนเองน่ะ เขาคิดว่าเขากำลังเขียนอะไรกันแน่
เป็นคำถามปิดท้ายที่สำคัญที่สุดค่ะ หัวใจหลักของคำตอบนี้อยู่ในแนวคิดเรื่องการดลใจหรือ inspiration คือผู้เขียนเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าข้อความที่พวกเขาเขียนนั้นมาจากพระเจ้าโดยตรง เราจะเห็นหลักฐานเรื่องนี้จากการที่พวกเขามักจะอ้างอิงพันธสัญญาเดิม หรือคัมภีร์เก่าของชาวยิว โดยใช้วลีว่ามีคำเขียนไว้ว่า
อืม
ซึ่งวลีนี้ถูกใช้มากกว่า เก้าสิบ ครั้งเลยทีเดียว มันเป็นการบอกผู้อ่านว่า เรื่องที่ฉันกำลังจะพูดต่อไปนี้ มีสิทธิอำนาจเทียบเท่ากับพระคัมภีร์ที่พวกเธอยอมรับอยู่แล้วนะ
ว้าว เหมือนการบอกว่านี่ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัว แต่การส่งต่อสสารที่ใหญ่กว่าตัวเอง แล้วพวกเขาเห็นงานเขียนของคนอื่น ๆ ในรุ่นเดียวกันยังไงครับ อย่างเปโตรมองจดหมายของเปาโลว่ายังไง
นี่คือจุดที่น่าทึ่งมากค่ะ คือผู้เขียนพันธสัญญาใหม่ มองว่างานเขียนของเพื่อนร่วมรุ่นของตัวเอง ก็มีสิทธิอำนาจเทียบเท่าพระคัมภีร์ หรือ scripture เช่นกัน มีตอนหนึ่งที่เปโตรเขียนถึงจดหมายต่างๆ ของเปาโล และบอกว่ามีบางจุดที่เข้าใจยากและคนนำไปบิดเบือน เหมือนกับที่พวกเขาทำกับพระคัมภีร์อื่น ๆ ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ นั่นเท่ากับว่าพวกเขากำลังสร้างสารบบ หรือแคนอนของตัวเองขึ้นมาแบบเรียลไทม์เลยเหรอครับ คือเปโตรกำลังบอกว่าจดหมายของเปาโลมีสถานะเทียบเท่ากับหนังสืออิสยาห์หรือบทเพลงสดุดีเลยนะ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าในยุคแรก ๆ นั้น งานเขียนเหล่านี้ถูกมองว่ามีสถานะพิเศษไปแล้ว และแน่นอนว่าเนื้อหาที่พิเศษที่สุด ที่เป็นทั้งหัวใจและเป็นประเด็นที่ท้าทายมุมมองประวัติศาสตร์มากที่สุด ก็คือเรื่องราวปาฏิหาริย์โดยเฉพาะการฟื้นคืนพระชน
ซึ่งนี่คือจุดที่นักประวัติศาสตร์ต้องขีดเส้นเลยใช่ไหมครับ เพราะมันอยู่นอกขอบเขตของสิ่งที่พิสูจน์ได้
ถูกต้องค่ะ ในฐานะนักประวัติศาสตร์ เราทำได้แค่รายงานว่า เอกสารเหล่านี้อ้างว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้น แต่ในมุมมองของตัวเอกสารเอง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเสริม แต่เป็นแกนกลางของทุกสิ่ง เปาโลเขียนไว้ในจดหมายถึงชาวโครินธ์แบบชัดเจนมากว่า ถ้าพระคริสต์ไม่ได้ฟื้นขึ้นจากความตาย ความเชื่อของพวกท่านก็ไร้ความหมาย
อืม
สำหรับพวกเขาแล้วนี่ไม่ใช่ทางเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่เป็นรากฐานของทุกอย่างเลยค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ว่าตัวเอกสารนำเสนอเรื่องนี้ในฐานะข้อเท็จจริง ที่เป็นคำอธิบายเดียวที่ว่าทำไมเหล่าอัครสาวก จึงเปลี่ยนจากกลุ่มคนที่ขี้ขลาดกลายเป็นกลุ่มคนที่กล้าหาญยอมพลีชีพเพื่อประกาศเรื่องนี้ไปทั่วจักรวรรดิโรมัน
โอ้โห วันนี้เราได้สำรวจพันธสัญญาใหม่ ในฐานะเอกสารโบราณกันแบบเข้มข้นจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่การตรวจสอบความน่าเชื่อถือของสำเนาที่มีอยู่มากมายอย่างไม่น่าเชื่อ การสืบหาตัวตนของผู้เขียนที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน ไปจนถึงการทำความเข้าใจคำกล่าวอ้างอันยิ่งใหญ่ของตัวเอกสารเอง
ของพันธสัญญาใหม่ ที่เรามีหนังสือ ยี่สิบเจ็ด เล่มในปัจจุบันนี้ มันไม่ได้มาจากการที่ใครคนใดคนหนึ่งหรือสภาใดสภาหนึ่ง มาประชุมแล้วลงมติกันครั้งเดียวจบนะคะ
เอาแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
แหล่งข้อมูลอธิบายว่ามันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็น organic process ที่ใช้เวลาหลายศตวรรษ
อืม
ในยุคที่ยังไม่มีการพิมพ์ การคัดลอกหนังสือแต่ละเล่มเป็นงานที่ใช้ทั้งเวลาและทรัพยากรมหาศาล ดังนั้นหนังสือเล่มไหนที่คริสตจักรในวงกว้าง เห็นว่าสำคัญ มีประโยชน์ และเป็นที่ยอมรับ ก็จะถูกคัดลอกและส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ส่วนเล่มที่ไม่ค่อยมีคนอ่าน หรือไม่เป็นที่ยอมรับ ก็จะค่อยๆ หายไปตามกาลเวลา เพราะไม่มีใครลงทุนลงแรงคัดลอกมันต่อนั่นเองค่ะ
ฟังดูแล้วมันคล้ายกับการที่คอนเทนต์บางอย่างกลายเป็นไวรัลในยุคนี้เลยนะครับ คือคอนเทนต์ที่มันโดน ที่มันใช่ ก็จะถูกแชร์ ถูกรีโพสต์ ถูกส่งต่อกันไปเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นมาตรฐานไปเอง
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และนี่คือคำถามชวนคิดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ กระบวนการคัดกรองโดยชุมชนแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่ชุดข้อมูล หรือแนวคิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์โบราณเมื่อ สองพัน ปีก่อน หรือมีมและวิดีโอไวรัลในยุคดิจิทัล ได้รับการยอมรับจนมีสิทธิอำนาจ และกลายเป็นมาตรฐานในวัฒนธรรมหนึ่งๆขึ้นมา มันเป็นพลังของตัวเนื้อหาเอง หรือเป็นพลังของชุมชนที่ส่งต่อกันแน่คะ